เดี๋ยวนี้หลายๆคนบอกว่าจะเดินทางไปพบแพทย์ทีเดินทางไปโรงพยาบาลทีก็คิดหนักนิดหนึ่งนะฮะว่าบางครั้งเองเราอาจจะสุขภาพแข็งแรงดีหรือเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆแต่เวลาไปโรงพยาบาลมันมีโอกาสที่จะสุ่มเสี่ยงอาจจะไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีอาการอื่นที่หนักกว่าแล้วก็อาจจะติดโรคต่างๆกลับมาได้เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมใหม่นะฮะซึ่งทางทิพยประกันภัยได้มีการเปิดตัวโครงการ
อืม ใช่ค่ะ
Unlock Thailand Tele Doctor Against โควิด สิบเก้า นะครับนำนวัตกรรมที่เป็นการพบแพทย์ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Doctor Anywhere นะครับให้ลูกค้านั้นสามารถปรึกษาแพทย์ตรวจสอบการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ฟรีจำนวน หนึ่งแสน รายเขาบอกว่าสะดวกมากๆแถมยังรวดเร็วนะฮะลดค่าใช้จ่ายโดยที่ผู้ป่วยนั้นไม่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลลดความเสี่ยงในการติดเชื้อตอบโจทย์รูปแบบการดำเนินชีวิตแบบ New Normal นะครับสำหรับลูกค้าทิพยประกันภัยทุกรายสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้นะครับขอใช้บริการไม่ว่าจะเป็นผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทางไลน์ก็ได้ตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาไปจนถึงโน่นเลยฮะสามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
นะครับ
ค่ะ ด้านนายสมพรสืบถวิลกุลกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัททิพยประกันภัยนะคะ กล่าวถึงโครงการนี้ของทางบริษัทโดยระบุว่าเป็นโครงการที่นำเอาเทคโนโลยี telemedicine เข้ามาใช้ เพื่อให้เป็นสิทธิประโยชน์พิเศษแทนความห่วงใยสำหรับลูกค้าของบริษัทฟรีค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายในการขอคำปรึกษาหรือการรับการรักษาจากแพทย์จำนวน หนึ่งแสน ราย ซึ่งลูกค้าของทิพยประกันภัยสามารถเข้าไปลงทะเบียนรับสิทธิ์นี้ได้อย่างที่พี่แจ็คบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ หรือว่าทางเว็บไซต์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยแอปพลิเคชัน Doctor Anywhere นี้ค่ะ จะเป็นแอปพลิเคชันให้คำปรึกษาหรือว่าพบแพทย์แบบออนไลน์ ซึ่งสามารถใช้งานได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android นะคะ แพทย์ก็จะวินิจฉัยอาการในเบื้องต้นของเรา ตลอดจนแนะนำวิธีการรักษา แล้วในกรณีที่แพทย์บอกว่าอ่ะต้องมีการมารับยานะคะ ก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการหรือไม่หากผู้รับบริการต้องการรับยาก็ยังส่งมอบให้ถึงบ้านได้ภายใน สาม ชั่วโมง อันนี้สำหรับผู้ใช้งานบริการในกรุงเทพเท่านั้นนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายไม่ซับซ้อนเลยค่ะ แล้วก็ยังมีการช่วยบันทึกข้อมูลระหว่างการรักษาระหว่างคนไข้กับแพทย์ไว้ในระบบ ทำให้เมื่อมีการขอเข้ารับการรักษาในครั้งต่อไป แพทย์ก็จะย้อนดูข้อมูลการรักษาต่างๆได้ในทันทีค่ะ ลองฟังรายละเอียดเรื่องนี้กับผู้บริหารสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ครับสำหรับความร่วมมือระหว่าง Doctor Anywhere กับบริษัททิพยประกันภัยในครั้งนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากการที่การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็ทำให้ทุกๆประเทศในโลกนี้เนี่ยมีความระมัดระวังนะครับแล้วพยายามจะต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า จนกระทั่งว่าหลายๆประเทศนั้นเนี่ยครับมีอัตราการติดเชื้อที่ต่ำลงมากนะครับทำให้หลากหลายประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยก็เริ่มที่จะมีการเปิดนะครับให้ชีวิตของประชาชนนั้นกลับมา สู่ปกตินะครับแล้วก็เข้ามาสู่สิ่งที่หลายๆคนเรียกกันว่า New Normal นะครับประชาชนก็หันมาใช้ชีวิตตามปกติมากขึ้น ก็มีความกังวลกันอยู่เหมือนกันว่าจะมีการระบาดของ โควิด สิบเก้า รอบสองอีกหรือเปล่าในประเทศไทย ผมเชื่อว่าการระบาดนะครับที่เขาเรียกกันเป็นภาษาอังกฤษว่า pandemic นะครับมันเป็นสถานการณ์ที่จะทำให้คนในแต่ละประเทศหรือแม้ในประเทศไทยนั้นเกิดความ panic ก็คือตื่นตระหนกกันขึ้นมา ทิพยประกันภัยในฐานะที่เป็นผู้รับประกันภัยและเป็นบริษัทประกันภัยรายแรกของประเทศไทยที่เราออกกรมธรรม์ประกันภัยโควิดมาให้นะครับเรามีหน้าที่หรือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้ประชาชนนั้นมี peace of mind หรือมีความสงบ หรือเชื่อมั่นแล้วก็บรรเทาความกังวลไปได้นะครับ เราก็พยายามจะมองหาว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนในภาพกว้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนที่เป็นลูกค้าทิพยประกันภัยนั้นสามารถจะเข้าถึง การ หารือที่ปรึกษากับทางการแพทย์ได้อย่างรวดเร็วสะดวกและก็ไม่เป็นภาระในการเดินทางทิพยโชคดีที่เรามาเจอผู้ผลิตหรือผู้บริหารนะครับแอปพลิเคชันชั้นนำของโลกนะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ทำให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าไปปรึกษาหารือพบและพูดคุยกับแพทย์ได้โดยไม่จำเป็นต้องเดินทางไปพบแพทย์ที่สถานพยาบาลนะครับสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันที่ว่านี้ก็คือแอปพลิเคชัน Doctor Anywhere นะครับกดคลิกเข้าไปนะครับแล้วสามารถจะไปพูดคุยเล่าอาการให้กับหมอนะครับซึ่งเป็นหมอ ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบ โรคศิลป์จริงๆนะครับและได้มีการพูดคุยหารือกับหมอผ่านทางแอปพลิเคชันที่ว่านี้นะครับก็สามารถที่ทำให้เราคลายกังวลหรือได้รับคำแนะนำจากแพทย์ได้อย่างถูกต้องและก็เหมาะสมนะครับ
ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับลูกค้าทิพยประกันภัยนะครับก็สามารถไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้นะครับ